สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมพรานบ้านๆนะครับแล้วก็ ในใจคุณนะครับเจียวันเจี๊ยบ
พรานสมไทยครับ
ผ่านสมไทยนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านนะครับก็มีหลายๆท่านนะครับกลับกับลุงพรนะครับ กว่าจะทำกว่าจะปฏิบัติภารกิจเสร็จนะครับกว่าจะถึงวงรอบก็หลายวันนะครับตอนนี้หัวหน้าจะไปทำอะไรนะ หัวหน้าวันนี้
ไป
คิดถึง
เกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวนะครับมีภารกิจ
ได้เวลา ได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้ว
กลับก่อนนะรอบนี้นะ
แมน
อยู่อยู่คนละชุดนะครับแต่ว่ากลับด้วยกันได้นะครับเพราะว่า
ธุระด่วน
มีธุระนะครับ ก็ขอเลื่อนผัดลาได้นะครับก็นานๆทีนะครับจะได้กลับด้วยกันสักทีหนึ่ง นะคิดถึงครับ
เป็นปีเลยเนาะ
เป็นปีนั่นแหละ
จะได้กลับด้วยกัน
โอ้จะว่าเป็นปีนะครับผมมาอยู่นี่
หลายปีด้วย
หลายปีแล้วสามสี่ปีแล้วไม่เคยได้กลับพร้อมกันสักทีนะครับ
ทำงานอยู่คนละชุดกัน
ส่วนมากทำคนละชุดนะครับผม
ครับ
ก็วันนี้ได้อะไรบ้างครับนะวันได้อะไร
อันนี้ไม่ได้
อ่า
รอบนี้ไม่ได้
ลองกองครับผมซื้อลองกองกลับบ้านยี่สิบโลไปฝากครอบครัวครับฝากเด็กๆฝากทุกคนที่บ้าน
อ่า ไป ครับน้องแก้ว
เจ๋วไม่ไม่ได้อะไรครับ
<laughs> น้องแก้วส่งกลับบ้านแล้วครับรอบก่อนนะสะพานบ้านก็ได้ประมาณ
แล้วครับ
ยี่สิบกิโลเหมือนกันนะครับลองกองแล้วก็ไปฝาก นะครับลูกชายที่มาทำงานที่กรุงเทพนะครับวันนี้ นะเดี๋ยวก็ เดี๋ยวไปดูของนะครับว่ามีอะไรบ้างได้อะไรบ้างนะครับผมว้า ดู
ลองกองครับ
เต็มรถเลยนะครับนู่นลองกองเห็นไหม
นี่
ลองกองสดๆ
อันนี้ ห่อข้าวไปกินนะครับผม
<laughs> ห่อข้าวห่อข้าว
นี่ครับ ก่อนจะได้ถึงบ้านเนาะห่อข้าวไปด้วยเดี๋ยวไปซื้อกับข้าวกินเอา
ครับ
หลายคนครับผม
ดูดูเจ้ายาว นี่มาส่งเห็นไหมมาส่งนี่ลุงพรก็กลับพร้อมกันนะครับ ดูเจ้า ทุเรียน
มานี่แหละโอ้ยตัวเองเนาะ
เจ้าทุเรียน <laughs> ดูเจ้าเมฆกับเจ้าหมอกนะครับ มาส่งด้วย
ยาวมา
เออได้หลายตัวน้องๆโอ้เป็นรถจะนะ
มาส่งนี่นี่มา
อืมเห็นไหม เจ้ายาวเจ้าจึกกระดือยนะครับ
ดูแลน้องๆดีนะเข้าใจเปล่า
อืม เดี๋ยวฝาก
เป็นพี่ใหญ่เลย
ฝากลุงน้าอ้วนไว้นะครับ
อยู่กับจ่าอ้วน
เอออยู่กับจ่าอ้วนนะครับเห็นไหม
หุงข้าวอร่อยเราให้กินเข้าใจเปล่า
เด็กๆก็มาส่งเต็มเลยมาส่งขึ้นรถเลยเด็ก
เนี่ยดู
ๆก็เราก็อยู่วัดนะครับ
เลงนี่ดูน้องๆด้วยเด้อ
กับหลวงตา นะเด็กๆมาเต็ม อยากขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวนะครับก็มาขับลาหลวงตาแล้วก็มาขึ้นรถด้วยดูเด็กๆหัวหน้าวัน หัวหน้าวันนี้คิดถึงบ้านมากนะครับเดี๋ยวจะกลับพร้อมกันวันนี้ น้องๆก็มาเต็มในบอกน้องแล้วครับว่าให้อยู่กับพี่ๆเขาก็ฝาก นะ ฝากอาจารย์อ้วนนะครับจ่าชาติทหารพรานแล้วก็น้องสามารถไว้แล้ว นะครับก่อนเดินทาง
ต้องมาใช่เปล่า
เห็นไหม
ไปไม่นานหรอก
น้องๆไปไหนก็ตามนะครับชอบตาม
ก็ดูแลน้องๆด้วย
ก็ให้อาหารแล้วนะครับ เมื่อเช้าเราก็ให้ข้าวให้หัวอาหารเรียบร้อยนะครับน้องๆ ไปทีนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวก็เดินทางนะครับผม
ไปด้วยดิ
ก็มีโอกาส ได้มาเที่ยว ที่วัดช้างให้นะครับวันนี้ มาหลายปีนะครับแต่ไม่เคยมาเที่ยวสักที ปีนี้ปีแรกนะครับ เออเดี๋ยวพาไปชมกันนะครับ พื้นที่บริเวณวัด เดี๋ยวเราก็ ช้างใหญ่ช้างใหญ่ น้องแก้ววันเทียบ
นู่นซ้ายซ้ายมือตรงนู้น
อันนี้อันนี้เขาเรียกอะไรนะนี่ เป็นที่เก็บอัฐิอ๋อ นี่แหละครับอันนี้เป็นสถานที่ เก็บอัฐิหลวงปู่ทวดนะครับ เห็นไหมเขาจะเก็บอย่างดีเลยนะครับ โอ้อย่างสวยงามเลยนะครับ ที่เก็บ เห็นไหม ที่เราก็จะมาสักการะบูชาก่อนนะครับมาไหว้หลวงปู่ทวดครับผม เดี๋ยวเพื่อนของเรา เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆนะครับ วัดช่างให้วัดช่างให้ บ้า ที่สวยนะครับ ปื้อ นี่อันนี้เขาผูกน่าจะเป็น นะครับคนที่มา กราบไหว้สักการะบูชานะครับแล้วก็เอามา แขวนไว้นะครับเพื่อที่จะขอพรเห็นไหม เพื่อน นี่ วัดช้างให้ผ่านบ้านก็ไม่ได้มาสักทีนะครับครั้งแรกเหมือนกัน นี่นะครับ ก็มีคนมา กราบไหว้เยอะแยะ เออ วัดสวยวัดสวยอยู่นะครับ นี่ปะ จะมากี่ครั้งแล้วเนี่ย
ครั้งครั้งครั้งแรกครั้งแรก
ครั้งแรกเหมือนกันนะมีคนมาครั้งแรกเหมือนกันนะครับไม่มีใครเคยมาสักที เห็นไหม อันนี้วิหารสมเด็จหลวงปู่ทวดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้มากราบไหว้นะครับ ไป มีเยอะนะครับเดี๋ยวไปซื้อดอกไม้ก่อน นี่นะครับคนเยอะแยะ นู่นดอกไม้เขามีดอกไม้ธูปเทียนขาย มาให้ อีสาวก็มาเที่ยวนะครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็น ดอกไม้ที่เขามานะครับบูชาแล้วก็เก็บไป นะครับมาซื้อไป ก็จะมีทุกอย่างนะครับมีดอกไม้ธูปเทียน นะครับเพื่อที่จะไปไหว้หลวงปู่ทวด นะที่คนเขา เคารพบูชานะครับ นี่ นะ ดอกไม้ธูปเทียนเป็นของ สถานที่สวยนะครับ ก็มาเที่ยวได้นะครับ คนไหน ที่ผ่านไปผ่านมาก็มาเที่ยวได้นะครับอันนี้อยู่ เห็นไหม ประตูทางเข้านะครับประตูทางเข้าโบสถ์นะครับขอจงเจริญสุขนี่ เห็นไหมอันนี้ เป็นชื่อวัดนะครับ นี่เห็นไหม วัดช้างให้นะครับ อำเภอโคกโพ นะครับตำบลควนนารีนะครับอำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานีนี่นะครับ เป็นสถานที่ ท่องเที่ยวเป็น นะครับ ที่เขา นะครับที่ชาวบ้านที่เคารพบูชานะครับมากราบไหว้หลวงปู่ทวดนะครับ ที่เขาว่าหลวงปู่ทวด นะครับ เอ๊ะถึงเขาก็มานั่งถ่ายรูปกันนะครับพอเราได้มาเที่ยวแล้ว วัดช้างให้วันนี้นะครับก็มาด้วยกันนะครับ หลายๆท่านนะครับมีลุงพร นะครับลุงพรพันธ์สมไทยนะครับ
ช่างก่อนกลับบ้าน
จ่าเลิฟนะครับ หัวหน้าวันนะครับมาด้วยกันตั้งแต่วันเจี๊ยบ นะครับ ไปไปซื้อ ดู ธูปเทียนไปวัดเอาไปไหว้นะครับไปไหว้ หลวงปู่ทวดนะครับดูวัดสวยนะครับวัดสวย นี่แหละครับฉายาหลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืด นะครับใช่ไหมดูวัดสวยนะครับ อยู่ที่ อยู่ที่วัดช้างให้นะครับตำบลควนนารีควนนูรีนะครับ อำเภอโคกโพจังหวัด ปัตตานีนะครับครั้งแรกครั้งแรก
ครั้งแรกเนาะนะที่มาเนาะ
เออครั้งแรกที่มานะครับ วัดสวยนะครับวัดสวย ผ่านบ้านก็เพิ่งมาครั้งแรกนะครับ หลายปีแล้ว ขี่แต่รถไฟผ่านนะครับแต่ไม่เคยมาเที่ยวสักที ครั้งนี้ครั้งแรกนะครับเออ มากับน้องแก้วนะครับ หลายคน นะครับก็มาถึงครั้งแรกนี่ก็เป็นวัด นะครับวัดช้างให้นะครับ ก็เป็นวิธีเก็บอัฐิหลวงปู่ทวดนะครับรอพวกเรา นะที่ หลายๆท่านนะครับก็เป็นเกจิอาจารย์ ที่มีชื่อเสียงนะครับ หลายๆท่านก็เคารพบูชานะครับกราบไหว้และก็เอาไปแขวน นะครับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครับคุ้มครองปกปักรักษา ทุกคนที่ นะครับนิยมชมชอบนะครับเครื่องรางของขลังนะครับมีหมดนะครับ ไปได้นะครับเป็นวัดที่สวยครับก็เป็นที่เก็บอัฐิวันนี้พรานบ้านก็มาอยู่ตั้งนานนะครับเพิ่งได้มาวันแรกเหมือนกัน นะมาอยู่ตั้งนานแล้วเดี๋ยวเรา จะไปซื้อนะครับดอกไม้เดี๋ยวไปกราบไหว้สักหน่อยไป นะครับเดี๋ยวเราจะไปซื้อดอกไม้นะครับไปดอกไม้ธูปเทียนไปกราบไหว้บูชานะครับ ที่เก็บอัฐิ นะครับหลวงปู่ทวดนะมาถึงวัดแล้วก็ต้องไหว้พระหน่อยนะครับผมไป มานะมา
ไม้มาเสียบตู้ได้เลยนะคะ ใครจะร่วมทอดกฐินวัดช่างให้ก็เสียบตู้ได้เลย
ใช่ครับ ครับ ดอกไม้ดอกไม้ ดอกไม้อันนี้ เรา ให้ทำบุญอย่างเดียวนะครับทำบุญหยอดตู้เอา นะ
เทียบด้านนี้เลยค่ะ นี่เดี๋ยว แต่ซ้ายฝั่งนี้เลยค่ะ
ร่วมกันใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวติดทีโอนไปกัน
เดี๋ยวเรามาก่อน
แม่นครับ
จะร่วมทำบุญทอดกฐินก็เสียบตู้ได้เลยนะคะ
เอา นี่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับร่วมบุญร่วมสร้าง มีดอกไม้ธูปเทียน
นั่นดอกไม้
เอาเลย
รับบุญ
เดี๋ยวทายตรงนี้
นะคะ
โอเคไอ้
ฐานเอาฐานเอา
เดี๋ยวค่อยไปเอาดอกไม้
ไอ้พระไอ้หยอดหยอดให้ผมหน่อยเด้อ
เออ
บอกทำไมคะ
เดี๋ยวเราบอกเขาน้ำไหม
ยังยังยัง
ไอ้ไอ้ไอ้เอาไหมไอ้
ถ่ายตัวนี้
โอเค
แน่นะครับเราก็บูชามาเรียบร้อยนะครับก็มี ดอกไม้ธูปเทียนนะครับก็บูชาทุกท่าน ครับเดี๋ยวเราก็จะไปกับหลวงปู่ทวดเลยทีนี้ไป เดินทางครับผม ไปแล้วหนูหัวหน้าพันไม่รอเลย หัวหน้าพันไม่รอพานบ้านๆเลยครับ นี่ครับคนเราคนเราจะได้ทำบุญร่วมกันนะครับหลายๆท่านก็ได้มาพร้อมๆกัน
เจ้าถ่ายขนมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวว่าเขาไปที่ละคน แล้วก็ถ่ายที่ละคนเอา
อ่า
เดี๋ยวถ่ายเขาไปเดี๋ยวเดี๋ยว
ง่ายเลย มาแล้วครับเรามาข้างใน นะครับใครอยากได้อะไร อยาก มีความสุขอยากเจริญก้าวหน้าหรือว่าอยากร่ำรวยนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็ ปรารถนาขอพรเอานะครับจากหลวงปู่ท่าน ครับผม เราไปที่ทองหลัง มีแผ่นทองให้ด้วยนะครับจะมีข้างในเดี๋ยวเราไปปิด โอเคเรียบร้อยครับผม ไปปะ เนี่ยนะครับคนเริ่มมาเยอะแล้วหลังจากที่เราไหว้เสร็จนะครับก็มาจุด ธูปเทียนทีหนึ่งนะครับเรากราบไหว้ด้วยดอกไม้เสร็จนะครับผม มามีลุงพรพันสมไทยนะครับมาด้วยกัน โอ้คนกำลังเข้ามาเยอะแยะเลยนะครับผม ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเข้ามากราบไหว้บูชาเยอะมากๆ ครับหลังจากที่เราไหว้ดอกไม้เสร็จครับเดี๋ยวเราก็มาจุดธูปเทียนนะครับ ก็จะไปไหว้ครับเขามีที่ปักอยู่แล้วไม่ยากนะครับ
แต่มันแต่มันเอาไอ้ไอ้ชุดใหม่ไอ้
โอ้ต้นแต่ว่าเป็นยังไง
เป็นยังวะ
เรียบร้อยนะครับ โอเคไป ก็ คนเริ่มเยอะมากๆนะครับนี่ก็มาหลายๆคนนะครับมีลุงพร ผ่านสมไทยนะครับ จะเลิฟแล้วก็ นะครับหนึ่งในใจคุณนะครับแจวันเจี๊ยบด้วยมาด้วยกันนะครับก็ถือว่า เป็นวัดที่สวยงามนะครับก็เป็นที่สักการะบูชาของหลายๆท่านนะครับที่นิยมชมชอบนะครับก็ถือว่าเป็นเกจิอาจารย์นะครับหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับก็อยู่ นะครับก็อัฐิอยู่ที่วัดช้างให้นะครับอำเภอควนนาลี นะครับตำบลควนนาลีนะครับอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีนะครับก็เป็นเส้นทางที่ของพวกเราที่เดินทางผ่านนะครับน้องนาวันกับน้องแก้วเพิ่งไหว้เสร็จนะครับที่นี่ก็ ใครที่ นะครับ ผ่านมาก็มากราบไหว้นะครับขอพรสักการะบูชาขอพรนะครับ ได้เดี๋ยวก็เดี๋ยวผ่านบ้านก็เดินทางต่อนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทาง กลับไปขึ้นรถนะครับอีกที่อำเภอหาดใหญ่นะครับผม ไปกันเลยทีนี้เรียบร้อยนะครับกราบไหว้ เรามานะครับเดี๋ยวก็ทำบุญให้เด็กๆด้วยนะครับอยู่ในวัด
ขอกลับไปขอให้รวยๆนะครับให้ผมสิบบาทยี่สิบบาทกินข้าวหนูก็ยังดีนะครับ
นี่ทำบุญให้เด็กนะครับเด็กดีใจนะครับผม
บ้านให้ความปลอดภัย
นะครับหลังจากที่เราไป ไหว้สักการะหลวงปู่ทวดเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็เดินทางต่อนะครับวันนี้เดี๋ยวก็ไปขึ้นรถที่ หาดใหญ่นะครับไม่รู้ว่าจะมีตั๋วหรือเปล่าอ่ะหัวหน้ามีตั๋วบ่
เส้นทางยังอีกยาวไกลได้เนาะ
ค่อยไปดูอีกทีหนึ่งว่าจะมีไม่มี
เอ้วันนี้
ว่าจะรับกองถ่ายวัดช้างให้นั้นนะ
นะครับ
ไม่รู้ว่าท่าน
นี่นะครับวัดช้างให้
นี่กับกาย
ประตูทางเข้านะครับ เส้นกึ่งกลางระหว่าง
ก็บาท
นะครับเลยมาเลยยะลามานะครับเส้นฝั่งซ้ายนี่จะไปยะลาอันนี้จะไปปัตตานี
รู้คนไหลมาเรื่อยๆนี่
อ่ะนี่
คนเริ่มหลังมาเรื่อยๆแล้วไหลมาเรื่อยๆแล้ว
ไป
พูด
คนมาเยอะนะครับมาสักการะบูชามากราบไหว้นี่เยอะมากๆ แต่ละวัน ไปเพื่อนๆเดินทางต่อครับผม ยังอีกยาวไกลเลยแล้วก็มากันตั้งแต่เช้าๆเลย ตั้งแต่ หกโมงเช้านะครับออกจาก นะครับฐานปฏิบัติการ กว่าจะถึงบ้านก็อีกสองวันนะครับอีกวันสองวันเดี๋ยวเข้าไปซื้อตั๋วครับผม เดินทางกันต่อ อ่า นะ การเดินทางของเราก็ใกล้จะถึงหาดใหญ่แล้วนะครับก่อนจะถึงหาดใหญ่ก็ผ่านเส้นทางนะครับเป็นทะเล
อ่า
นี่เขาเรียกหาดสมิลาใช่ไหม
แมน
อ่าหาดเทพานะครับ
อาเทพา
หาดเทพาก็เป็นทางผ่านนะครับที่เราจะเดินทางกลับหรือว่าจะไปปฏิบัติภารกิจดูทะเลสวยๆนะครับให้พี่น้องของเรา
สุดลูกหูลูกตาเลย
ได้รับชมบรรยากาศนะครับเขาก็มีที่พักนะครับมีที่พักมีอาหาร นะครับ เป็นทะเลสวยงามนะครับ
โอ้ เขาเอาออกเบิดเลยนอนนี่เนาะแต่ว่ามันเป็นป่าเนี่ยพอแนมเห็นเนี่ยเนี่ยขอเห็นไหมเบิดเลย
ใช่ ต้นมะพร้าวนี่เขาจะทำ เป็นที่พักนะครับ
อ่า แหล่งรถจอดเลยแล้ววันนี้
อืม ก็มีที่พักมีอะไรนะครับมีอาหารอร่อยอร่อย นะ ใครผ่านเส้นทาง ก็มานะครับนี่ร้านอาหารนะครับ โอ้ทะเลสวยๆนะครับ นี่นะครับทะเลสวยๆฟ้าสีครามน้ำสีเงิน พรานบ้านๆก็เลย ไม่ได้ลงเหมือนกันนะครับขี่รถผ่านเฉยๆไม่มีเวลานะครับเวลาในการเดินทางนี้ รีบนะครับรีบ เพราะว่าเราต้อง จำกัดเวลาให้ทันนะครับให้ทันรถจากหาดใหญ่ไปหมอชิดแล้วก็จากหมอชิดไปบ้านอีก ไม่รู้ว่าจะมีรถหรือเปล่า ไม่ได้แวะเที่ยวสักทีนะครับไม่ได้ชิมอาหารอร่อยๆเลยนะผ่านเฉยๆนะครับทะเลเพราะว่าการเดินทางของพวกเรา นะครับก็ต้องใช้เวลานะครับ รีบนะครับถือว่าเร่งรีบในการเดินทางเพราะว่าเราต้องไปซื้อตั๋วรถที่หาดใหญ่ แล้วก็ ขึ้นรถ เสร็จนะครับ ต้องไปให้ทันที่หมอชิดอีกนะครับเพราะว่าจากหมอชิดไปอีสานแล้วก็การเดินทางก็ ช่วงนี้เป็นเทศกาลนะครับรถก็จะไม่ค่อยมี นะการเดินทางก็จะลำบากหน่อย
ใช่ครับ
ค่ารถก็แพง นะครับช่วงนี้เพราะว่าบัตรรถก็ใช้ไม่ได้ นะครับบัตรรถก็ใช้ไม่ได้เพราะว่าเป็นเทศกาลนะครับช่วงนี้เทศกาล ออกพรรษานะครับวันที่สิบเจ็ดนี้ก็จะเป็นวันออกพรรษานะครับ หลายๆท่านนะครับก็จะได้เดินทางกลับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับดิจิตอลดิจิตอลช่วงนี้ก็ดีใจด้วยนะครับดีใจกับคนที่ นะครับโชคหมานนะครับถือว่า เป็น นะครับเป็นขวัญกำลังใจ
เป็นโบนัสเนาะ
อ่าเป็นโบนัสให้พี่ๆน้องๆของเรานะครับ
ใช่
ที่ได้ตังค์ดิจิตอลนะครับก็ไปจุนเจือครอบครัวนะครับไม่ว่าจะให้ลูกๆไปโรงเรียนหรือว่าซื้ออาหารต่างๆให้ลูกๆนะครับซื้อเสื้อผ้านะครับ ของอร่อยๆให้ลูกๆได้กินได้ทานนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ก็ดีใจกับคนที่ได้ตังค์ดิจิตอลด้วยนะครับแต่เราก็รีบนะครับพวกผ่านบ้านนี้ก็รีบนะครับก็โชคดีนะครับวันนี้ก็ได้อาศัยรถของจ่านะครับจ่าเลิฟมาด้วยนะครับอาศัยมา เพื่อที่จะมาที่หาดใหญ่นะครับก็ระยะทางก็ประมาณร้อยกว่ากิโลนะครับ จากที่พักของเรามาถึง นะครับอำเภอหาดใหญ่นะครับ ก็โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเดินทางต่อครับผม go โยนมาแล้วนะครับถึงหาดใหญ่แล้ว ลุงพรเรารู้ความสมไทยได้อะไร ลองกองลองกอง <laughs> ดูนะครับลองกองสวย
แผนแผนเป็นขนาดเนาะ
เต็มเลยครับผมมากองลังใหญ่เลย
ลองกองลังใหญ่ๆนะครับ เอา น้องซ่าขอไปใส่คนน่ะ
ฮะ
เดี๋ยวเห็นไหม
พูดอยู่คนเดียวเลยว่าคือว่าเอาเจ้าแหน่
นี่นะครับ ของฝากจากชายแดนใต้นะครับก็ได้ลองกองไปทุกคนนะครับ เห็นไหม อันนี้ ปันปันนะครับไปฝากลูกสาว <laughs> นะอันนี้ก็ไปฝากน้องเก็บน้องเนเก็บ น้องแก้วได้ยังน้องแก้วเห็นไหม มาด้วยกัน
ผลไม้ครับไอ้
เออ ไปทีนี้ไปซื้อตั๋วครับเดี๋ยวไปซื้อตั๋วก่อนจองตั๋ว อ่านะครับ พอดีโชคดีนะครับก็เพื่อนๆของเรานะครับจองไว้เรียบร้อยนะครับก็ขอบคุณคุณพี่นะครับอันนี้ น้องแจ๋วน้องแจ๋วนะครับจองไว้เรียบร้อยเดี๋ยวเราก็ มาจ่ายตังค์นะครับก็มีแต่คนบ้านเดียวกันนะครับ นี่เดี๋ยวไปรับตั๋วครับผม โอเคขอบคุณคุณพี่มากๆนะครับ ครับเพื่อนๆก็มาถึงหาดใหญ่ ก็มาซื้อตั๋วนะครับได้ตั๋วอยู่นะครับดูคนละใบจองไว้ก่อน <laughs> แต่ไม่งั้นนะครับไม่มีรถช่วงนี้เทศกาลนะค่าตั๋วก็ เต็มอัตรานะครับ ช่วงนี้เพราะว่าเป็นเทศกาลออกพรรษาโน่นรอรถนะครับ คนก็กำลังทยอยมานะครับผม
เจ้าอยู่ขอฟองน้ำ
ได้ตั๋วไปที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นรถนะก็รอประมาณ สี่โมงเย็นนะครับมาถึงนี่ก็ประมาณเที่ยงนะครับ มาถึงตอนเที่ยงแล้วก็ รอรอรถจนถึงสี่โมงเย็นนะครับเพราะว่าการเดินทางของพวกเรานะ ต้อง ไม่มีรถไปเลยนะครับไม่มาถึงนี่ไม่มีรถเลยนะครับต้องซื้อตั๋ว แล้วก็รอ รอขึ้นรถก็ถึงหมอชิดก็ประมาณ นะครับ แปดโมงเช้านะครับพรุ่งนี้ รถออกประมาณสี่โมงกว่าๆนะครับ รอรถไปก่อนนะครับแล้วก็เดินทางต่อนะครับผมไปที่หมอชิดไม่รู้ว่าจะ ถึงเวลาไหนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้อาจจะรถติดนะครับ เพราะว่าเป็นเทศกาล ของพรรษานะครับผมนี่ตั๋วก็ได้แล้ว โน่นส่วน น้องแจ๋วพาตุ้มไทยแล้วก็ลุงพรนะครับ นั่งอยู่ฝั่งโน้นนะครับ นั่งอยู่คนละเก้าอี้ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวรอรถเดี๋ยวขึ้นรถนะครับผมเดี๋ยวค่อยเดินทางต่อครับผม